สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม 2564 นะคะ Sayrung อยู่ใต้ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่สวน Sayrung ค่ะ เราจะมาเก็บผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ของเรานะคะ ซึ่งไม่ว่าเขาจะแก่หรือยังนะคะ แต่เราก็จะเก็บเขาไป เพราะว่าวันนี้ Sayrung มาสวนในเดือนพฤษภาคมปลายเดือน แล้วเดือนหน้ามิถุนายนไม่ได้มาค่ะ เดือนหน้ามิถุนายนไม่ได้มา เพราะฉะนั้นเราจะปีนขึ้นไปเก็บ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพไหน เราก็จะเอาเขาไปกินในสภาพนั้นแหละค่ะ แต่ตอนนี้ Sayrung จะล้มหรือเปล่าเนี่ย พื้นมันเอียงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไป เห็นไหม นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้ของเรา เห็นปะคะ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ของเราสองลูก เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าสภาพเขาเนี่ย จะเป็นยังไง แล้วไอ้คนปีนเนี่ยมันจะตกบันไดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค อ่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงมะม่วงน้ำดอกไม้ละ อยู่ในรัศมีที่มือของเราจะเก็บได้ แล้วเราก็จะเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้ไปแล้วค่ะ ทั้งต้นมีอยู่สองลูกค่ะ ก่อนหน้านี้มันมีประมาณห้าลูกนะ แต่ด้วยความที่คือมันไม่ได้เกิดพร้อมกันอะ มันก็ทยอยสุก เข้าใจว่าไม่ขุนกระรอกก็นกอะค่ะ น่าจะกินอะ เพราะว่า Sayrung ไม่เห็นมีลูกร่วงอยู่ที่พื้น แต่เห็นมีเม็ดร่วงอยู่ที่พื้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยว Sayrung ต้องขออนุญาตแบบว่า เก็บก่อนนะ เนี่ยค่ะ เราจะเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้กันแล้วค่ะ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ของเราวางไว้ก่อน นี่ค่ะ วางไว้ที่บันได อันนี้ต้องเปลี่ยนมือค่ะ อันนี้ต้องแบบว่าเอากล้องให้ทุกคนดูมุมอื่นไปก่อนนะ เพราะ Sayrung กำลังจะเด็ดมะม่วงน้ำดอกไม้ ด้วยมือข้างขวา เพราะมือข้างซ้ายมันไม่ถนัดค่ะ อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ Sayrung ได้มะม่วงน้ำดอกไม้มาแล้วสองลูก เดี๋ยวเราก็จะพาเอามะม่วงน้ำดอกไม้ลงบันไดไปค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ลงบันไดค่ะ ทีนี้เราอ่ะ ค่อยๆลงกันค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปภาคต่อของมะม่วงน้ำดอกไม้สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีค่ะ